เมียอายตายละเมียอายตายน้องเอ๋ยเมียอายตายละเมียอายตายน้องเอ๋ยให้น้องนั้นหูไวเลยว่าเมียอายตายแล้วนะเมียอายตายละเมียอายตายแล้วนะละเมียอายตายละเมียอายตายแล้วนะอยากสิส่วนน้องการดาเฮานั้นมาตอกดากกันบ่แม่นอายนั้นบ่แม่นไอนั้นมีเมียบ่แม่นอายนั้นบ่แม่นไอนั้นมีเมียผมพูดกับใครวะเนี่ยนายเคยฟังไหมเพี้ยนจากค่ายอัปปีมิวสิกมานะเคยฟังปะฮัลโหลเพี้ยน ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้ย ยาฮู แม็กเดียว3คิวเคยเห็นป่ะ เคยเห็นแม็กเดียว3คิวไหม อย่าแหลนลุงอย่าแหลนลุงเนี่ยเพื่อนเราตึงวะคัดสี่เลยอ่ะ <laughs> เขายังไม่มีปืน มันยังไม่มีปืน <laughs> วบไปดิวบไปดิวบไปดิ ไม่หลับไม่ง่วงร่วงได้อย่างไรผมพูดกับใครไปเนี่ยไม่รู้เหมือนกันคุณโรคุณโรคุณโลกโออีนุลเป็นลูกสาวไพ่มางามแทนอสามไว้น่ารักกว่าไพ่แทนอหลานสาวหัวงอกหยอกสาวหัวงอกหยอกสาว จุ่มมุมจิ้มมิมจำมั่มตาชุนตาสั่งแทนอหลานสาวคือสิมีแห้งเงาๆคือสิมีแห้งเงาๆหัวงอกหยอกสาวซื่อๆดอกสัว คุณลูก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  ไปไม่รอเลยอ่ะ มึงรีบเหรอ อีโซเก มึงรีบเหรอ อีโซเก อีลันติมาเยเฮเฮเฮ ใจ มันห้องฟองดาวอยู่ถึงฟ้ายานเจ้าลืมสัญญาที่เคยจ้าแต่เขานั้นฝากเดือนแกงไปแย่งซองผู้ไกลกันจากสิลืมขับตันเอานั่นเด้อละนางเอ้ยโอ้ใจจะขาดอยู่บ้านหน้านำกันเคยเรียนรวมชั้นตอนอ่ะโอ้ยไม่ต้องฟาร์มแล้วปอบตับปีนมึงเอ้ย ฟาร์มในมิตาลีก็ไม่พอแล้วมาฟาร์มในนี้อีกเพียน มันไม่ใช่เกมเก็บของนะ อันบักปอบจ่อยางมันก็จอบสิไปต้องคนเดียวบักอีโซเกเนี่ย เอาไปมึงล้มกูไปชุบนะไอ้เบอร์1เบอร์3มาเพื่อนเบอร์3พอแล้วเล่นตาเป็นอยู่บักปอบทางอย่างมันเนี่ยโอ้เอาลงทางมันเลยรถขั้นพี่ขั้นพี่รถขั้นพี่บักจ่อเงามึงมาแม่ขั้นนั้นอยู่บ้านนานำกันเคยเรียนรวมชั้นตอนอนุบาลนั่งก็นั่งติดกันเคยลอกการบ้านนำกันย่ำแรงพอเริ่มใหญ่เป็นสาวเลยไว้ผมยาวเรียนรามคำแหงกลับมาบ้านคำแพงลืมกันผัวเก่าบ่เว้าบ่จา จากกันบ่ทันปีกลับมาบัดนี้หน้าเหลืองอุยหุยเหลียบไปเบิ้งช่องหน่อยสีจ่อยๆและเป็นสีอิงลิงหากินแต่มักสมหัวปากหักลมคือคนท้องยืงไปเห็นต้องตะรึงอาการแบบนี้มีอยู่อย่างเดียว มันจอยสดายดี ดันดันแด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  ดันดันแดดันแดดันโอ้ยบักปอบจอเงาว่าดิพลมูเขาเลียนไปเซ็กคนอยู่ป่ะนะพูนมึงมานั่งรีอย่างนี้นี่
Marked a location.
โอ้ยบักตับแหมเอ้ยนั่งรียังขี่ย่านเนาะ โอ้ มันไม่ขี่หยอดออกแล้ววะนะ ดูช่วยกันดิคุณเบอร์สามนู่นเพื่อนเขาเลียนเขาไปตัวน่ะเขาตัวเขาเช็คแล้วนะเขาเน็ตเช็คแล้วนะ
Marked a location.
ดูคำให้เพื่อนสิ มึงมาถืองางเน็ตอย่างนี้นี่เน็ตหูไอ้เด้เนี่ย เพื่อนเขาเข้าเช็คบ้านนั่นน่ะโอ้ยบ่เปลี่ยนมวยอ้าวไม่ยังล่ะมึงจะฆาตกรรมกูบ่เฮ้ยไปมันอยู่นี่มันอยู่นี่ไหนมากูว่าเรามีคน
Marked a location.
มึงเห็นมีคนบ่เห็นคนไหม ไปอยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองหมวกสองเรียกครึ่งหลอดแรงไดมอนด์ใส่หมวกสองกับเกาะสามเพี้ยน ยิงดากมัน โอ้ยจังเป็นสูมันเนาะปอบทางอย่างเอ้ยรถคนละขั้นมาเอาไปไผไปมันบุตรบักเบอร์หนึ่งฉีกไปแล้วมึงไปใส่น่ะไปซ้าย บักเบอร์หนึ่งโอ้ยจอดแต่ทีนี้มูบักปอบทางอย่างเอ้ยบักอีโซเก เฮ้ยเพื่อนมันยิงเราแล้วเพื่อน มันเอาเราแล้วเพื่อน เอาเราแล้ว เกือบกลับแต่หลับมาได้เพื่อน เพื่อนช่วยเราหน่อยได้ไหม โหลเพื่อน เพี้ยน ผมพูดกับใครวะเนี่ย โอ้เพี้ยนน็อกสองเอ้าหมดเลยหมดที่นี่เหมือนขี้แล้วพี่เอาไปแดก ไว้ ยายไอ้ ไอ้เกือบแตก เกือบกลับจะหลับมาได้อะโธ โอ้ ยาฮู ฮา เลลูยา
Victory belongs to us.
ตรอกตักแตกชูวับชูวับลาลาลาชูวับชูวับลาลาลาตรอกตักแตกชูวับชูวับลาลาลา